เรายังอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้เมืองที่เต็มไปด้วยอารยธรรมและมนต์เสน่ห์มากมายครับ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นย่าน hip ๆอย่างซินเทียนตี้
อีกย่านหนึ่งที่คนมาเดินเยอะที่ร้านขายของเยอะ แล้วก็มีของกินเยอะ
ทานเบเกิลในแบบฉบับเซี่ยงไฮ้
แล้วก็เอามาอันนี้เป็นถั่วแดง อันนี้เป็นเค็ม
ช้อปปิ้งเสื้อผ้าหนึ่งในร้านที่มาแรงที่สุด
ชุดแบบพอสอจีนตัวละพัน
ทานบะหมี่ปูและเสี่ยวหลงเป่า ถ่ายรูปกับตึกที่ไม่มีที่ไหนบนโลก และตบท้ายด้วยการทานอาหารในร้านที่วิวที่สวยที่สุดบนถนนหนานจิง และนี่คือเที่ยวเซี่ยงไฮ้แบบพูดจีนไม่ได้ EP 2 สถานที่แรกของเราในวันนี้ก็คือหนึ่งในสาขา Starbucks Reserve Roastery ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ที่นี่มีขนาดใหญ่ถึง 30,000 ตารางฟุต หรือประมาณ 20 เท่าของสาขาปกติเลยทีเดียว
วันนี้เรามาที่ Starbuck Reserve นะครับ เดินมาจากโรงแรมเราไม่ไกลนะฮะ
ที่นี่มีการจัดโซนพื้นที่ต่างๆในร้านเพื่อให้คนรักกาแฟได้สามารถดื่มด่ำกับกาแฟในแบบที่ตัวเองชอบได้ครับ นอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังมีเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะเมืองเซี่ยงไฮ้เท่านั้น อย่างทั้งสองเมนูที่เราเลือกในวันนี้
Shanghai Rain Romance เป็น cold brew นะฮะ แต่ว่ามันเหมือนจะใส่เหล้าจีนเข้าไปด้วยอ่ะ เหล้าเลย <laughs> คือเป็นกาแฟที่มีแบบกลิ่นเหล้าเลยอะเฮ้ยมันกลมกลืนกันดีนะ มันเข้ากันดี มีความเป็นกาแฟน้อยกว่าเป็นเครื่องดื่มออกไปทางม็อกเทลอ่ะเหมือนเขาใส่บ๊วยเข้ามาด้วยนะฮะ มีบ๊วยอยู่ข้างล่างด้วย
The Secret River อุ้ย Secret จริง เข้าใจแล้วว่าทำไมถึง Secret เพราะน้ำมันแยกชั้นกันใช่ไหม แล้วพอคนเมื่อกี้ เห็นว่ามันเหมือนมี glitter เออ มันเป็น glitter แล้วเหมือนแบบน้ำมันวนแล้วเมื่อกี้แบบสีสวย
วิงวิงเหรอ
เออเป็นวิงวิงอ่ะเข้าใจละ นี่คือคอนเซปต์ของแก้วนี้นะคะ The Secret River อ่ะรสชาติ Secret กว่า เฮ้ย มันมีความเป็นบ๊วยเค็ม plum plum
เขาพยายามเอาเอกลักษณ์ของเมืองเซี่ยงไฮ้ใส่ลงไปในเครื่องดื่มอะคงเป็นพวกอะไรวัตถุดิบที่เป็นอาหารของเขาอะนะ
เคยกินลูกอมบ๊วยตอนเด็กๆป่ะซองสีแดง
เออเออ
นั่นคือรสชาติของอันนี้เลยอยู่ในนี้
อ๋อ งั้นลองชิม เนี่ย
จริงบ๊วย
มันมีความเป็นกาแฟน้อยมากเลย
ใช่
เออมันออกไปทางน้ำบ๊วยแล้วก็มีกลิ่นกาแฟ
ของ
อีกหนึ่งย่านช้อปปิ้งที่เหมือนพาคุณนั่ง time machine กลับไป
ร่มรื่นมากตอนนี้
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
XinTianDi ร้านรวงเยอะอะไรที่เป็นแฟชั่นก็เยอะเป็นแบบแหล่ง
อ่า
hip hip ที่เขามาเดินกันนะคะอีกย่านหนึ่งที่คนมาเดินเยอะที่ร้านขายของเยอะ
อืม
แล้วดูบรรยากาศรอบตัวก็คือต้นไม้ปลูกสองฝั่งถนนร่มรื่นมากทุกคนแบบน่าเดินมาก
มันเหมือนเป็นแบบย่านวัยรุ่นนิดนึงอ่ะคือจะบอกว่าสยามสแควร์มันก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ เพราะว่ามันร่มรื่นกว่า
เออ
เราจะเห็นสถาปัตยกรรมในแบบผสมผสานสไตล์ตะวันตกและจีนดั้งเดิมที่เรียกว่าชิคุเมนครับ ทำให้ที่นี่มีบรรยากาศเหมือนหมู่บ้านเล็กๆ เต็มไปด้วยบ้านหินเก่าที่มี courtyard มีหลังคาสไตล์จีนดั้งเดิม เหมือนกับเราช้อปปิ้งอยู่ในหมู่บ้านโบราณ โดยที่นี่มีcontrast ของความ modern อยู่ในตัวอาคาร ด้วยร้านค้าแบรนด์เนม คาเฟ่ และร้านอาหารต่างๆอีกมากมายครับ
ชิลมาก แล้วก็เป็นร้านส่วนมากเป็นร้านอาหาร
อ่า
แต่ว่าไม่ใช่อาหารจีนนะ จะเป็นร้านอาหารพวกแบบอินเตอร์นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะคือถ้าบ้านเราเหรอบ้านเรามันไม่มีย่านแนวนี้เนาะ
เออไม่มี
แบบที่มันเป็นร้านอาหารเยอะๆแล้วก็เป็นร้านอาหารแบบที่ไม่ใช่อาหารจีนอ่ะมา
เออ
หรือถ้าเกิดเป็นอาหารจีนก็จะเป็นร้านอาหารจีนที่แบบว่า
เป็นมิชลินสตาร์ที่ดังนิดนึงเออทำ
เออ เป็นดีหน่อยอ่ะเออขายของก็จะเน้นเป็นของพวกมีแบรนด์หน่อยอ่ะไม่ถึงขนาดแบบแบรนด์เนมแบบ luxury brand อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ เออ ไม่ใช่ luxury brand แต่ก็แบบก็แบรนด์เนมนะ
แต่ เป็น เออแต่เป็นแบรนด์เนมที่แบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยเออ
ใช่
และหนึ่งในร้านที่เป็นกระแสของทุกคนในตอนนี้ก็คงไม่พ้นร้านนี้ครับ และพวกเราก็เช่นกันฮะ
ตัวนี้มี Secret นะ แต่ตัว Secret ก็คือ1ต่อ144 ตัว ว่าเราจะได้
ได้ดิ
ไม่ได้ตัว Secret อยากได้ตัวนี้ น้องที่ใส่แว่น อยากได้ตัวนักบินอวกาศ คือเขย่าดู คือมันน่าจะแน่นๆ แต่เลือกตัวที่แน่นๆหุยอันนี้หนัก อันนี้เอาอันนี้ ไปจุ่มๆกัน หนูเขย่าก่อน ถ้าได้ตัวซ้ำจะรู้สึกยังไง
ก็ไม่รู้สึกยังไง
จับก่อน
ก็ทำไงได้อ่ะ
เมื่อวานได้ตัวอะไรไปนะ เมื่อวานเธอได้ตัวนี้ Patrick Star เนาะ
อืม
จับให้ก่อน ไม่มีหู
อย่าบอกว่าตัวซ้ำอ่ะ
ยังอุ้ย
ซ้ำปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้หนึ่งสองสาม อุ้ย
เอาไม่ซ้ำเว้ยไม่ซ้ำโอเคเอ้ยเอออันนี้โอเคอยู่อ่ะ
เหมยลิงเหมยลิง อุ้ยน่ารัก อันนี้ตัวนี้น่ารัก secret หรือเปล่า
อันนี้โอเคอยากได้อยู่อยากได้สีดำอยู่
อยากได้สีดำเป็นตัวที่สอง
อ่า เรียงมาเลยเนี่ย
Baby Molly When I Was 3 ในคอลเลกชันนี้ก็จะมี 12 ตัวนะคะ แล้วก็ตัว Secret 1ต่อ 144 ตัว มูก่อน อยากได้ตัว Secret อ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกแกะปึ๊บ เอาแล้วเอาแล้วนะอีกซองปึ๊บสองสามอุ้ยก็คือตัวนี้
อ่า
XX
อ๋อ
ถ้าคือเขย่าแล้วหนักและกล่องแน่นก็คือเพราะว่ามงกุฎน้องเบียดกับกล่องก็จะได้ตัวนี้นะ
อ่า อ่า
และก็ได้เวลาของมื้อเที่ยงของเราในวันนี้ครับ
เอาอันไหน
หยิบอันนี้มาอันหนึ่ง
หยิบมาดิ
อ่ะ
ไม่อยากกินหวานนะดิ
อันนี้เค็มอันนี้หวานนี้เราอยู่ที่ร้านนิวยอร์กไม่ใช่ New York Bagelous Museum ถูกไหม ชื่อร้านว่า New York Bagelous Museum คือตอนแรกที่เดินมานะ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะกินดีไหมเพราะเขาเดินเข้ามาไม่มีคน ตัดสินใจกินเท่านั้นแหละคนแม่งเดินกันตามเข้ามา
ใช่
นี้เราไม่รู้ว่าสั่งอะไรดีมันก็คือเบเกิลแหละเขาก็เลยถามเขาก็เลยแนะนำเป็นแบบหวานหนึ่งกับเค็มหนึ่งอันนี้เป็นถั่วแดงอันนี้เป็นเค็มเข้าใจว่าเป็น sour cream เหรอจำไม่ได้ขออนุญาตกินเป็นของหวานกันแล้วกัน อันนี้นะฮะถั่วแดงกับเนย
ชิ้นใหญ่มาก
หอมเนยเนยมันหอมแล้วถั่วแดงมันหวานเข้ากันมากเลย อร่อย
โอ้ใหญ่มาก
อันนี้ออกเค็มแต่อร่อยชอบแล้วมากกว่าบางคนชอบกินเลย
ค่ะ sour cream แล้วก็เหมือนมันน่าจะผสมกับครีมชีสซึ่งแบบรสชาติกลมกล่อมมาก ส่วนใบกุ้ยช่ายที่แปะออกมาข้างนอกเนี่ย พอกินไปแล้วมันไม่ได้ฉุนขนาดนั้น
ได้เวลาสำหรับการสำรวจแบรนด์เสื้อผ้าที่กำลังมาแรงในเซี่ยงไฮ้กันบ้างครับ ถ้าเรานึกถึงแบรนด์เสื้อผ้าในตระกูลที่เรียกว่า Fast Fashion หลายๆคนคงจะนึกถึง Zara Uniqlo หรือ H&M ใช่ไหมล่ะครับ แต่ที่เซี่ยงไฮ้มีเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งครับที่สามารถเอาชนะทั้ง 3 แบรนด์ที่ว่ามาได้ นั่นก็คือ Urban Revivo
ตัวเท่าไหร่439 2,000 แพงอยู่นะ
เป็นชุดเปล่าทั้งชุดหรือเปล่า
ไม่แค่กางเกงชุดแบบพอสอจีน คือคนจีนพอสอจีนเนี่ยเขาหุ่นดีอะแทบจะไม่เจอใครที่แบบอวบไปนะก็ไม่มีอ้วนยิ่งไม่มีแล้วใหญ่ มีแต่คนที่แบบตัวเล็กๆสูงๆ มันเป็นแบบ everyday look อะมีเสื้อใส่ได้หลายแบบ ผ้าดีเสื้อยืดผ้าดีนะ ผ้าหนา ผ้าแบบที่กำลังฮิตตอนเนี้ย ผ้าที่แบบไม่ต้องรีดผ้าหนาๆหน่อยอะ ชอบเสื้อสไตล์นี้จังเสื้อเชิ้ต
นี่มันจีนจีนเลยนี่หว่าจีนจีนเลยเนี่ย
สวยออกแต่ผ้าดีดีนะใส่แบบ oversize 500 5 2,500แต่ผ้าดีผ้าลื่นมาก
เฮ้ยอันนี้แพงนะเนี่ย
ตัวละ1,200คือ1,100เนาะไม่เอาพอตัวละพันก็วางดีกว่า น่ารักไหม300 1,500แต่น่ารัก
ผ้าดีป่ะล่ะ
ดี แต่ขี้เกียจรีดอะน่าจะรีดเรียบยากผ้าแบบ
Best seller ว่ะหนูเนี่ย กางเกงเงี้ย159ตอนนี้เรากลับมาที่ถนน Nanjing อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันนะครับ หลังจากที่เราหลงไปในร้านเสื้อผ้าอยู่ตั้งนานนะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะซื้อ เพราะว่าดูราคามันก็สูงอยู่ แต่ปรากฏว่าหยิบเสื้อไปลอง 2-3 ตัวแล้วสวยดี ไปลองจ่ายตังค์ดู โอ้โห มันลดตั้งเยอะ คือทั้งป้ายเหมือนเขายังไม่ได้ติดโปรโมชั่นให้ แต่จริงๆมันเริ่มโปรโมชั่นไปแล้ว แล้วก็เลยโดนมา4ตัว
อ๋อชั้นล่างเหมือนเป็นของกิน
B2
ของแท้ต้องมีรูปปูขนอยู่ข้างหน้า อีเกอร์ ใหญ่มาก หม้อใหญ่มาก ที่นึ่งใหญ่มาก ต้องเทอันนี้ลงมาในนี้
ใช่เหรอ
ใช่โอ้ พลาดไปเลย
ชามนี้คือเซตนี้นะ เป็นบะหมี่กับเป็นน้ำปูอ่ะเป็นน้ำปูอะไรไม่รู้นะ
มันปู
เซตเนี้ย168 หยวน
ตุ้ยตุ้ยโอเค
168 หยวน
มา พนักงานมาช่วยแล้วอ๋อโอเค
โอเค โอเค หนักมาก <laughs> ดูมีความหนักมากนะโอเคโอเค
เชียร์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  ค่ะ เนี่ย
อืม อืม
好吃好吃
แปลว่าอะไรครับ
อร่อย好吃ไหม
คือบะหมี่มันเหนียวนะบะหมี่มันแบบมีความแบบ texture มันไม่เหมือนบะหมี่บ้านเรา
เออ
แล้วก็เฮ้ยไอตัวปูมันหอมปูจริงอะ
สรุปว่าตอนแรกที่กังวลก็คือเป็นไง
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อาจจะจืดไปนิดนึงตรงที่แบบปกติเราคนกินรสจัดไง
เอาเดี๋ยวมา
เฮ้ยแต่อร่อย
ซาลาเปาก่อนเดี๋ยวแห้ง
อืมซาลาเปาหรือขนมปัง
เสี่ยวหลงเปามั้งเป่าเปาเป่าเปาไม่รู้
ไม่รู้ เราสั่งเป็นแบบ mix ไงถ้า mix เนี่ย88มันจะมีแบบหลายอันน่ะมีปูมีหมูมีไม่รู้ว่ามีหลายอันมีกุ้ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แต่เดาว่าเป็นปูเพราะว่า เนี่ยอะไรเงี้ย อืม
จุดหมายปลายทางต่อไปของเราคือโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่โดดเด่นและหาได้ยาก ที่นี่ออกแบบและรังสรรค์โดยสถาปนิกชาวอังกฤษที่ได้รับโจทย์มาเพื่อพัฒนาบริเวณที่อยู่อาศัยให้เข้ากับคนเมืองชาวเซี่ยงไฮ้ โดยที่เน้นสภาพแวดล้อมและเมืองที่ยั่งยืน
อ่ะตอนนี้เรานั่งแท็กซี่ออกมาย่านหนึ่งของเซี่ยงไฮ้นะครับมันจะออกมาจาก Nanjing Lu ค่อนข้างไกลพอสมควรจุดบริเวณที่เราจะไปเนี่ยคือจุดที่เราอยากจะถ่ายรูปเข้ามา ตึกข้างหลังเนี่ยนะ บริเวณเนี่ยมันออกมาจากบริเวณ Nanjing Lu ถ้านั่งแท็กซี่มาก็สักประมาณ20นาทีนะครับที่เรามาที่เนี่ยเนื่องจากว่าเราจะมาถ่ายรูปตึกตึกหนึ่งนะครับตึกเนี้ยชื่อว่า 1,000 Tree ต้นไม้พันต้นเนี่ยครับเราเดินมาไกลมากนะคือเนื่องจากว่าเราไม่รู้ location ที่แท้จริงว่าเราควรจะถ่ายจากมุมไหน
1000 Trees นั้นหมายถึงการออกแบบอาคารให้มีเสาหลักคล้ายต้นไม้ทั้งหมดประมาณ 1,000 ต้นครับ การออกแบบลักษณะนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ความสวยงามกับอาคาร แต่ยังเป็นการปรับอุณหภูมิและปรับปรุงคุณภาพอากาศโดยรอบอีกด้วยฮะ พื้นที่สีเขียวและสวนหย่อมเชื่อมต่อกันอย่างลงตัว ทำให้ผู้อยู่อาศัยที่นี่สามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด และเราก็เสียเวลากับการถ่ายรูปที่นี่อยู่พักใหญ่แล้วฮะ
ตอนนี้เราเป็นบ้านนอกเข้ากรุงอีกแล้ว
แล้วก็ได้เวลาของมื้อเย็นกันสักทีฮะ วันนี้เราเลือกที่จะทานร้านนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ห้างที่เรียกว่า The Joy นะฮะ อยู่ทางเหนือของถนน Nanjing Lu นะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะ The Grandma หรือว่า เอาไปว่ามันชื่อประมาณว่า Grandma ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนนะ เราสั่งไปทั้งหมดประมาณ 3-4 จานนะ อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้นะแต่ปลาเป็นเนื้อสีขาวนะ กะละมังใหญ่มากไม่ใช่ชามนะมันคือกะละมังแล้วก็ใส่เห็ดหอมเนาะผักกาดดองเห็ดเข็มทองแล้วก็มีเป็นพริก หม่าล่าป่ะอันนี้ รสชาติมันแปลกดีนะถ้าเป็นอาหารจีนรสชาติแบบนี้ถือว่าจัดจ้าน มันเหมือนเป็นแบบเปรี้ยวๆน้ำผักกาดดองอ่ะแต่ไม่มีกลิ่นคาวปลานะเดี๋ยวลองชิมเนื้อปลาดู ปลาไม่คาวเลยเนื้อนุ่มมาก
อร่อยจนยกน้ำถ้วยน้ำซุปซด อร่อยมาก อร่อยมากจริงอันเนี้ย ห่าวชื่อ
โอ้ยขาหมูนุ่มมากนะเนี่ย เฮ้ย ร้านนี้คุ้มว่ะ ดู เบิ่ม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  ไม่เห็น เนื้อนุ่มมาก เมนูต่อไปเป็นผัดผักภาษาอังกฤษมันแปลว่าเป็นผัด pepper แต่ว่ามันก็คือผัดพริกนะฮะ เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะเซอร์ไพรส์เลยพริกมันหอมรสชาติกำลังดีเลยไม่เค็มไปไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้กินแบบเปล่าๆเลยนะ เมนูต่อไปข้าวผัดบาร์บีคิว จานนี้ไม่อยากจะเชื่อ110 บาทเองคิดเป็นเงินไทยเนี่ยแต่ข้าวมันจะเป็นข้าวทรงกลมๆหน่อยเนาะมันจะไม่เหมือนข้าวบ้านเราเนาะเหมือนมีกลิ่นเหมือนใส่ผงกะหรี่ว่ะมันมีกลิ่นที่เราไม่ถนัดอะแต่รสชาติอร่อยนะมันเหมือนมีกลิ่นกะหรี่อะ กลางๆนะไม่อร่อยมากไม่ว้าว
ข้าวเหรอ เหมือนข้าวหมาก
ใครที่มาร้านนี้อยากจะแนะนำว่าถ้ามากัน2คนอย่าสั่งเยอะนะฮะเพราะว่าจานหนึ่งมันใหญ่มากวันนี้เราปิดท้ายด้วยของหวานเราสั่งเป็นที่อะไรไม่รู้เขาเรียกว่า powder อะไรทุกอย่างเฮ้ย มันเหมือนมันรสแบบมีเหล้าๆหน่อยๆอ่ะ
ข้าวหมาก
หอมนะเฮ้ยนี่อร่อย30 บาทเองอันเนี้ย30 บาทถ้วยเนี้ย เฮ้ยน้ำมันหอมอ่ะมันไม่หวานจนเกินไปมันอร่อยดีอ่ะ
มีกลิ่นเหมือนเหล้าแต่หนูว่าเหมือนข้าวหมากนะ จริงเหรอเจลลี่ให้โอกาสอีกคำหนึ่ง กับหนึ่งหนึ่งเนี่ยอร่อยถ้ากินแค่เม็ดข้าวรสชาติเหมือนข้าวหมาก
คือเมื่อกี้ตอนที่เราดูเมนูเราจะสั่งของหวานนะเราสั่งไป2อย่างซึ่งอย่างแรกที่มันมาโอเคมันถ้วยเล็กมันราคา6หยวนอีกอันนึงมันก็ราคา22หยวนเราก็คิดว่ามันน่าจะมาชามใหญ่แล้วมากมายแต่พอเขามาเสิร์ฟนี่คือสิ่งที่ได้
นี่คืออ่างล้างหน้าพระพันปีบัวลอยตุ๋น เหมือนบัวลอยอยู่นะน้ำใสๆ
แต่ว่า
มันไม่ได้รสชาติจัดมันเป็นรสชาติที่
มันเอาไว้ล้างปาก
ล้างปากกินได้เรื่อยๆ แต่ลองกินเม็ดอันนี้ รสชาติบัวลอยเหมือนแป้งบัวลอย
เริ่มต้นวันสุดท้ายของเรากับกาแฟที่ร้านนี้ครับ Manner Coffee ก่อตั้งในปี 2015 จากร้านกาแฟเล็กๆขนาด 2 ตารางเมตรในย่านจิงอานของเซี่ยงไฮ้ ปัจจุบัน Manner Coffee มีสาขามากกว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศจีนฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคนจีนนิยมหันมาดื่มกาแฟกันมากขึ้นนะ ที่นี่จะเน้นเมล็ดกาแฟคุณภาพสูงที่สามารถทำออกมาในราคาย่อมเยาได้ฮะ
เขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ยคนจีนนิยมมาทานกาแฟมากขึ้นมากกว่าชานะครับแล้วก็หนึ่งในร้านที่ผมเห็นได้เยอะๆเลยที่เนี่ยก็คือกาแฟร้านเนี้ยนะยี่ห้อว่า Manner Coffee เนี่ยตอนแรกเดินเข้าไปเนี่ยดูไม่มีคนเลยนะแต่พอสั่งปุ๊บเนี่ยเพิ่งรู้ทีหลังว่าเขาสั่งออนไลน์กันมาแล้วเขาก็มารับนะคิวเยอะมาก ให้อารมณ์เหมือนต้องเรียกว่าเป็นกาแฟที่เบากว่ากาแฟที่เมืองไทยเยอะถ้ากาแฟที่เมืองไทยราคาประมาณนี้รสชาติค่อนข้างหนักแต่อันนี้เป็นรสชาติมันอ่อนเลยอ่อนเข้าใจว่าที่นี่เขาคงนิยมกินชามันเลยแบบรสชาติต้องออกไปทางอ่อนหน่อยนะ
คั่วกลาง
ชาติมันอ่อนนิยมกินชาไง
เหมือนชาเออเหมือนชา
เลยทำให้แบบว่ากาแฟก็เหมือนชาเข้าไปอย่าง โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่สถานี Nanjing Lu ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็คือ Nanjing Lu East นะ เราอยู่ที่ตึกอะไรนะ หงยี่พลาซ่านะครับ เป็นห้างห้างหนึ่งสี่แยกของ ถนน Nanjing Lu นะครับ อันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าอันเนี้ยนะฮะ ซึ่งยัง <laughs> ออกเสียงไม่ออก ยี่เตี้ยน อย่าไปอ่านเขาเลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารสไตล์แคนโตนีสเนาะ
หมี เอาน้องหมีเห็นวิวหน่อย อืมอร่อยจริงๆเข้มข้นมากอร่อยเหมือนชาซีลอนนะนี่ว่าแต่แบบอร่อยมากเข้มมาก
รสชาติจัดเหมือนชาไทยเนาะ
จัดกว่าชาใต้
เออออกไปทางชานั้นแบบนั้นเลยอันนี้แนะนำเลย
ไหนลอง
28
แต่คือมันเติมได้ทุกคนมันมาเป็นแบบกระปุกใหญ่อย่างนี้ก็คือ refill ว้าว
อ๋อโอเคโอเค
น่ากินมาก
เราสั่งไปแค่3เมนูเนื่องจากยังไม่หิวมากนะฮะเป็ดย่างกับหมูแดงรวมกันเลยนะรู้แต่อันเนี้ยเป็นนกพิราบฮะ pigeon ฮะที่อยากกินวันนี้ก็คือเป็ดนั่นแหละ เฮ้ยเป็ดอร่อยว่ะ ไม่ถ่ายไม่จิ้มเลยอ่ะเฮ้ยเป็ดอร่อย เนี่ยเป็ดที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ว่ะอร่อยที่ยังไม่จิ้มเลยนะต่อไปหมูแดง ให้ดูว่ามันเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะ เนื้อมันจะนุ่มเด้งกว่าหมูแดงบ้านเราแต่รสจะไม่จัดเท่าหมูแดงบ้านเรา อันนี้คืออะไรจิ๊กโฉ่วเหรอ คืออะไรเหมือนปอเปี๊ยะ คือข้างในมันกรอบแป้งข้างนอกมันนุ่มแต่ข้างในมันกรอบแล้วอันนี้น่าจะเป็นกุ้งมั้งไส้อ่ะใช่ไหม อันนี้เฉยๆอ่ะไม่ค่อยชอบนะ เมนูนกนะฮะ ต้องใช้มือแหละ ไม่ต้องจิ้ม ไม่มีกลิ่นสาบเลย
前方路段有多个违章拍照，请。
บอกห่าวชื่อถามพนักงานว่าร้านข้างๆนี้อร่อยไหมเขาบอกห่าวชื่อห่าวชื่อเราก็ต้องลองเราไม่เชื่อคนง่ายอยู่แล้วไปดูกัน
แล้วก็ได้เวลาตบท้ายก่อนจบทริปด้วยของหวานกันบ้างฮะ ที่นี่เป็นหนึ่งในร้านที่เราเล็งมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะฮะ ร้านนี้เป็นแฟรนไชส์มาจากอิตาลีเลยนะฮะ ว่ากันว่าเขามีทิรามิสุที่ดีที่สุดในโลกเลยทีเดียว
ถามพนักงาน reception ที่โรงแรมว่าร้านติดกันเนี่ยร้านเนี้ยก็คือร้านเนี้ย
อร่อยไหม
มันอร่อยไหมเขาบอกให้ว่า好吃好吃อันนี้ราคาเท่าไหร่58 56
56หยวน
ก็คือไม่ถึง300 บาทเรียกว่าราคาสูงแล้วกันสำหรับในจีนนะเพราะว่าในเซี่ยงไฮ้เนี่ยส่วนมากอาหารอะไรพวกนี้มันจะราคาไม่สูงมาก好吃好吃เฮ้ยเออว่ะมันกลมกล่อมมากเลยนะ
แย่งกันกินอีกแล้ว
รสชาติกำลังดีเลยอ่ะกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
อร่อย
หอม
ไม่ได้หวานตัดขาหอมชีสปะ
มันหอมของอะไรวะ หอมเหมือนหอมของหลายอย่างอ่ะมันมี
หอมครีม
layer แบบ layer หลายอย่างแล้วก็ข้างบนเป็นช็อกโกแลตอ่ะช็อกโกแลตด้านบนก็หอมนะนอกจากช็อกโกแลตเป็นผงแล้วมันก็มีช็อกโกแลตเป็นก้อนๆอ่ะเนี่ยมันมีหลาย layer มากเลย เอออร่อยว่ะเออไม่เหมือนทีรามิสุที่เราเคยกินนะ
ใช่ใช่ไม่เหมือนเลย
อร่อยนะฮะ
ที่หมายสุดท้ายของเราในทริปนี้ครับคือคลองซู่โจวที่นี่เป็นเส้นทางการค้าสำคัญในอดีต แต่ในปัจจุบันถูกพัฒนาเป็นย่านที่อยู่อาศัยและธุรกิจที่ประกอบไปด้วยคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ และโรงแรม 5 ดาวมากมาย จากบริเวณนี้เราสามารถมองเห็นได้ถึงไอคอนเมืองอย่าง Pearl TV Tower
หนูว่าตึกส้มร้านตรงตึกส้มตรงนั้นอะ หนูว่าน่าจะใช่ข้างบนอะ
ข้างบนด้วยเหรอ
ก็มันดูมีคนเดินเห็นปะล่ะเออ
เนื่องจากว่าเราเขียนภาษาจีนก็ไม่เป็นพูดก็ไม่เป็นอ่านก็ไม่เป็นดังนั้นการมาเที่ยวทริปเนี้ยเหมือนเป็นการทำ quest อยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ที่เราจะไปมันอยู่ตรงไหนวะ
เออพิมพ์ไม่ถูกหรือเปล่า
อันนี้ใช่เปล่าวะ แล้วถามใครก็ไม่ได้ต้องเน้นว่ามาถึงใกล้ๆแล้วมองสภาพแวดล้อมดูมันใช่ไหมอันนี้เราสั่งเครื่องดื่มมา2นะฮะที่นี่ก็ใช้อาลีแอป Alipay เหมือนเดิมใช่ไหม
สแกนจ่ายเลยไม่ต้องมีคนมารับออเดอร์ไม่ต้องอะไรเลย
อันนี้เครื่องดื่มจีนนะมีความจีนมากเลย เดี๋ยว
场子老前头一只场子就绝了，人家买是阿拉买脱了开始票，
location ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรก็ไม่รู้อย่าถามแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวพยายามจะแปะ location ให้แล้วกัน
好啊啊
แต่ว่ามันต้อง
没
search มาในทาง
后头第二天啊，第二天搿只场子小姑娘唱搿场戏呢是
แอป ไบตู้ ถามว่าเที่ยวยากไหมมันก็ไม่ได้ยากมาก
黄金票是2000块，
ถ้าเกิดว่าก๊อปภาษาจีนลงมาใส่ในแอปไบตู้ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วนะฮะเครื่องเราออก
啊讲买老近个就。伊拉就是小场子嘛，老近个，买
5:25อีกแป๊บเดียวเราต้องไปแล้วแหละมีเวลา enjoy แค่แป๊บเดียว
小姑娘欢喜呢，第二天搿没唱。